สวัสดีค่ะทุกคน ดูซิว่าพี่อยู่ที่ไหน ไม่ใช่สิ พี่อยู่ใต้ต้นอะไรนะ ดูนี่ นี่น่ากินไหม มันเป็นมะหลอดป่านะคะทุกคน รสชาติเหมือนมะหลอดเลย มะหลอดเหนือนะคะ ที่บ้านเราจะลูกใหญ่กว่านี้เนาะ แต่ว่าอันเนี้ย มันจะแบบลูกเล็กๆนะ แต่รสชาติเหมือนกันเลย นี่นะ รสชาติเหมือนกันเลยค่ะ นี่ ไอ้ที่สีส้มๆ โอ้ยอะไรกัด สีส้มๆนี่ก็จะเปรี้ยวๆ อมหวาน อืม เปรี้ยวนำหวาน ตามนะ อืม เม็ดมันก็เล็กๆ ไอ้ที่แดงๆนี่ก็จะเป็น จะแบบหวานนะ อืม หวานแล้วก็เปรี้ยวตามนะ นี่ ช่วงก่อนพี่ก็เคยทำวิดีโอไปนะ ช่วงที่มันออกดอกเนาะ ตอนนี้นะ ก็เขาก็ออกผลนะ ดูสิคะ ต้นนี้ดกมาก แดงๆนี่ใช่หมดเลย นี่ แดงๆใช่หมดเลยค่ะ นี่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  หลังพี่นะ ดู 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 ดูค่ะ อ่ะ ถ่ายรูป อืม นี่ อืม อืม ไป ไปคลุกกับน้ำพริกปลาร้า ไม่สิ พริกเกลือ ใส่ปลาร้านิดหนึ่ง แซ่บ แซ่บมากนะ นี่ นี่ก็ข้างถนนนะ <laughs> แต่ที่นี่รถไม่ค่อยมานะทุกคน เป็นถนนในหมู่บ้านนะคะ ไม่ค่อยมีรถ อืม พี่ก็กลับจากยิมนะคะทุกคน ดูค่ะ โอเค ตัวนี้ก็เอามาอวดแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ